จิ๋วโชคดีที่ว่าเจอเพื่อนที่รักใน การร้องเพลงเหมือนกัน แล้วก็เราโชคดีอีกที่ว่าทำงานก็ได้เจอเพื่อนอีก แล้วก็ โชคดีใน หลาย ๆ อย่างเลยที่อย่างการที่เรามาอยู่กรุงเทพด้วยใช่ปะคะก็การมีเพื่อนก็สำคัญ แล้วก็ได้เพื่อนเดินทางเพื่อนที่ร่วมความฝันด้วย ก็คือคนที่ พร้อมจะแชร์กับเราในทุก ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะมีความทุกข์หรือว่าความสุขเขาก็จะไม่ทิ้งเราไปไหน
เพื่อนของนิวเนี่ย ก็คือคนที่รู้ใจแล้วก็เข้าใจกันไปหมดทุกอย่างเลย เพื่อนไม่จำเป็นที่จะต้อง มีวัน บอกรักมากๆรักมากอะไรเงี้ยไม่มีวันบอกเลิกฉันเลิกคบกับเธอเงี้ยเพราะว่าเพื่อนมันสนิทมากกว่าสิ่งใดๆที่จะมาบรรยายได้ก็คือ มันคือความผูกพันความอบอุ่นซึ่งเราก็ ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีแต่เพื่อนๆนะคะที่คอยดูแลกัน ก็รู้สึก เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้มีอะไรก็ต้องบอกเพื่อน <laughs>